สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel บางครั้งเนี่ยคุณก็อย่าไปอะไรกับโซเชียลมากนะ โซเชียลเนี่ยคือดาบสองคมนะครับ มีทั้งด้านดีและด้านเสียนะครับ ด้านดีก็มี ด้านเสียก็พอตัว สุดท้ายแล้วเราเนี่ยคือผู้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็ทุกๆอย่างที่กล่าวมาเนี่ย อันนี้แอดดิวเอามาจากข้อมูลจริงนะครับ ข้อมูลนี้คือเพจเพจหนึ่งนะฮะที่เขาก็นะแชร์มาคำกล่าวนะครับ แซะผู้หญิงเพื่อให้ตัวเองดูดี เพราะสุดท้ายมันยิ่งเห็นชัดว่าคุณไม่มีอะไรดีให้โชว์ จีบปากจีบคอเก่งแต่คุณภาพชีวิตไม่จีบขึ้นเลย ไอ้คำว่าจีบปากจีบคอเนี่ยคืออะไรอะแบบว่ามันแรงใช่ไหมครับ ประมาณว่าพูดอะไรก็อ่าจอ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 อย่างเงี้ยเหรอ หรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะจีบปากจีบคอ ดัดจริตอย่างงี้ป่ะ ใช่ไหมครับ ดัดจริตหรือเปล่าอ่าจริงๆอ่ะมันควรปล่อยวาง แอดดูว่าผู้ชายคนนี้คือเหมือนกับทางเพจเพจเนี้ยเขาก็แชร์มาแล้วก็ไม่มีเอ่ยชื่อนะฮะ ไม่มีเอ่ยชื่อแต่มันมีคนที่ใช้บ้านฟ้าท่านหนึ่งนะครับ กล่าวว่าไม่มีแม้แต่ความแมน แล้วก็ไม่มีแม้แต่จะเสียสละยอมให้ตัวเองแพ้ไปแล้วเอาชนะใจลูกๆดีกว่า คิดถึงลูกให้มากดีกว่า หรือถ้ามันลำบากในการเจอนักอะรอลูกโตค่อยว่ากัน อะไรอย่างเงี้ย เอาเวลาไปทำงานดีกว่าไหม เอาเวลาไปทำสิ่งที่ดีให้กับประโยชน์สังคม หรือไปสร้างโปรเจกต์ใหม่ให้มันอลังการกว่าเดิม เพราะว่าเอ่อผู้ชายคนที่แอดดิวพูดถึงเนี่ย เขาเป็นศิลปินนะ เขาเป็นน้องที่อายุยังเข้า ยี่สิบหก อยู่เลยนะครับ เขาต้องศึกษาอะไรอีกเยอะประสบการณ์ความนิ่งความอดทน เพราะทุกคนล้วนเจอประสบการณ์การด่าการว่าแรงมากๆ ก็ถือว่าเยอะมากๆสำหรับศิลปิน มันไม่มีใครทำอะไรให้คุณถูกใจได้ทุกคนหรอกนะครับ ต่อให้คุณมีเงินล้าน คุณมีสิบล้าน คุณมีร้อยล้าน คุณก็ไม่สามารถซื้อใจคนได้ ถ้าคนคนนั้นจะทำเพราะว่าทำเพื่อเงิน ทำเพื่อเอาใจคุณน่ะ แต่ทุกอย่างคือคุณต้องมีเงินให้เขา มันก็เลยเป็นการแบบมองว่าชีวิตเนี่ยฉันต้องมีเงิน เพราะเงินคือมันสามารถซื้อคนได้ แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าบางคนเอาเงินมาซื้อศักดิ์ศรีของคนไม่ได้ คนบางคนเขามีศักดิ์ศรีเขาก็พอกินพอมี เขาไม่จำเป็นต้องการเงินร้อยล้านขนาดนั้น เขามี สี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านเขาก็อยู่ได้แล้ว ก็ถือว่ารวยแล้ว ถือว่ามีอันจะกินและไม่เป็นหนี้ นี่คือโอเคที่สุด ไม่ต้องถึงร้อยล้าน ไม่ต้องถึงพันล้าน ไม่ต้องเวอร์ครับ ไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้น มึงเอาแค่ สามสิบ ล้าน มึงจอดแล้วมึงอ่าอยู่เฉยๆนะ แล้วก็ฝากธนาคารกินดอกไป จะปล่อยดอกให้กับชุมชนบ้านนอกหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาไม่อ่ายกบ้านหนีหรือย้ายไปไหนอ่ะ เขาก็มาจ่ายคุณนะครับ แล้วก็ปล่อยไม่กี่บาท ปล่อยร้อยละสิบพอนะ เบาๆ <laughs> นะ อันนี้รายการหมอลำหรือรายการไม่ปลดหนี้เนี่ยหรือไง ฮะ ไม่ใช่เนาะ <laughs> เออ นะ ก็ไม่รู้ว่าเป็น เป็นเพจไหนนะ เขาก็คือไม่เอ่ยชื่อแหละ เขาบอกว่าจีบปากจีบคอเก่ง แซะผู้หญิงเพื่อให้ตัวเองดูดี เพราะสุดท้ายมันยิ่งทำให้เห็นชัดว่าคุณไม่มีอะไรดีให้โชว์ คือศิลปินคนนี้นะ ก็เป็นเด็กน่ารักคนหนึ่งนะครับ แต่จะไม่น่ารักและไม่มีเสน่ห์เลยก็คือการที่เขาว่าภรรยาเก่าของเขา เข้าใจนะครับว่าภรรยาเก่าเนี่ยอาจจะมีผิดพลาดบ้าง ขอโทษแล้วขอโทษอีก แต่สังคมทำไมไม่หยุด น้องศิลปินคนนี้นะครับ คือคนฉลาด คือคนเก่ง น้องสามารถบอกให้แฟนคลับ หรือออกมาแถลงข่าว ให้ทุกอย่างมันจบได้ โดยที่ไม่ต้องมีการแค้น อิจฉา ล้างแค้น เอาคืน เอาทุกอย่างกูคืนมา กูจะต้องการเอาชนะ กูจะต้องการทำให้มันเจ็บ ทำให้มันเสียใจ ทำให้มันช้ำ ขอโทษนะครับ เขาก็ยังเลี้ยงลูกของคุณอยู่หรือเปล่า เขาเป็นแม่ ในสายตาคนอื่น มุมมองทุกคนอาจจะยัง จะยังไม่ยอมรับเขา หรือจะยังไม่เก็ตกับเขา แต่ใน ในใจของความเป็นแม่ในลึกๆของความเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ ที่เป็นอดีตภรรยาเก่าของผู้ชายคนเนี้ย เขาก็ต้องสู้ต่อไป แม้กระทั่งโดนด่าโดนว่าก็ตาม ทำไมคุณ คนที่เป็นพ่อคนน่ะ ทำไมไม่เข้าไปเจรจา ไม่เข้าไปเคลียร์ให้มันจบๆไป เหมือนที่ผู้ชายคนอื่นเขาทำกันแบบแมนๆเลย เดินตรงไปแล้วก็ไอ้นี่เลย คุณไม่ต้องไปสนใจเรื่องคนอื่นว่าคุณไม่แมน ไม่ต้องไปสนใจว่าคุณจะโดนคนอื่นว่าเป็นเกย์น้อยอะไรก็แล้วแต่ คุณไม่ต้องสนใจ คุณสนใจครอบครัวของคุณ ครอบครัวของคุณตอนนี้ก็คือแยกออกมาแล้วระหว่างพ่อกับแม่ แต่คุณสามารถที่จะเข้าไปหาลูกคุณหรือคุยกับทางลูกได้ จริงๆต้องจัดตารางใหม่นะ จัดเรื่องการ การบริหารใหม่ เพราะว่าไอ้ดิวมองว่ามันเละเทะมาก ไม่ให้เขาเจอลูกมันไม่ได้ มันต้องให้เขาเจอลูกบ้างนะครับ คุณจะไปเกลียดกันเนี่ย คุณเกลียดกันเลย พ่อกับแม่ไม่ชอบกันก็คือไม่ชอบ แต่ลูกเนี่ยถ้า จะเอาไปพักผ่อน เอาไปเที่ยว เอาไปอะไรแล้วแต่เนี่ย คุณต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ก่อนหน้านี้คุณต้องคุยกัน คุยกันล่วงหน้า นะครับ เดี๋ยวเด็กจะไม่มี memory ในหัวสมอง จะไม่จดจำอะไรเกี่ยวกับทางพ่อเลยนะครับ ฝั่งแพรวๆก็ต้องยอมรับด้วยนะ ต้องเข้าใจด้วยว่าเออต้องเปลี่ยนระบบใหม่วิธีใหม่ นะครับ แต่จะมาเกลียดทุกเรื่องเนี่ยไม่ได้ คุณเกลียดแพรวๆเสร็จ คุณเกลียดเรื่องธุรกิจเขาคุณต้องเอาคืนทุกอย่าง มันไม่ได้ครับ สร้างด้วยกันมามรดกของเขาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันมันมันต้องแบบ ปรึกษากันแล้วก็ต้องเข้าใจกัน ต้องเข้าใจกันนะครับ นะไม่เอาแบบนี้เนาะเพราะว่า โพสต์ของบุคคลท่านเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะแอดดิวก็พยายามที่จะไม่เอ่ยชื่อ แต่ทุกคนรู้ แฟนคลับแอดแฟนคลับ แพรวๆเขารู้ว่าแอดดิวหมายถึงใคร นะ ก็พยายามหน่อยนะครับ พยายามสู้หน่อย พยายามที่จะเป็นคนที่เข้มแข็งหน่อยนะ อย่าอ่อนแอ ใจอย่าอ่อนแอนะครับ ใจต้องเข้มแข็งเพื่อลูก ลูกโตมามันจะได้ไม่มีปมนะครับ นะต้องฝึกตัวเองนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ